ด่าก็ขอบคุณเขา
ขอบคุณ
นี่แท้ติติงเฉยๆเนี่ยอันนินทากาเลเหมือนเทแกลบ ต่อให้
ไม่เจ็บแสบเหมือนเอาตูดไปถูหิน
อาจารย์นนท์ เอาทำไงต่ออาจารย์นนท์
โอ้ย มันจะได้ตันไหมผมนี่นะ ผมกูมันจะเป็นทรงไหมวะนี่
เป็นเป็นทรงอะไรเนี่ย
เล่นกันจริงนี่
เป็นทรงอะไรครับ
มันไม่ใช่กูด้วยมันคนทำคนถ่ายทำมัน
เออนั่นแหละ
หัวแก่เดียวไม่ใช่หัวฉันวะ
มันไม่ใช่กู มัน มันไม่ใช่กูคนพูดมันคนทำ
ตัด ตัดแล้วก็คน
ติดตามเซตไหมเนี่ย
ไม่คนพูดก็คนตัดก็จะอธิบายก็อธิบายไปตามธรรมชาติว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ครับ ได้
คนถ่ายก็การสัมภาษณ์ก็เว้นวรรคให้ไอ้คนตอบอ่ะมันตอบทีนึง
ใช่ถูกครับ ใช่
ไอ้คนโดนถามก็ให้ไอ้คนนี้สัมภาษณ์ก่อนให้มันมีเนื้อหาสาระคนเขาจะได้อยากติดตามดูพวกคุณ
ใช่ ใช่ จริงครับอันนี้จริงเรื่องจริงต้องขอบพระคุณมากเลยครับ
เออ
พูดได้ดีมาก
ไม่ใช่มาแย่งกันพูด
ใช่
ตรงเองตรงเองมันมีสาระตรงไหนอะไรยังไงคนติดตามมันก็มันก็เบื่อเนี่ย
ถูกต้องครับ ขอบพระคุณมากเลยครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม
เออ เออ
อืม
เพราะคนหลายๆคนเขาไม่กล้าติติงมาจริงๆเขาอยากจะพูดแบบนี้แหละ
อืมได้เราก็ต้องการ
มีคนทักทายมามีคนอยากจะพูดแบบนี้แหละ
คือผมจะให้คติพจน์เป็นนิดนึงว่าผมเป็นคนดีผมแก้ไขคนจังไรแก้ตัวคนชั่วทำลายมักง่ายชอบทิ้งอันนี้แหละครับคือปรัชญาของผมเอง
ครับแล้วจะเสร็จไหมเนี่ยถามจริง
เสร็จแล้วเนี่ยมันเสร็จแล้วถ้าละถ่ายเมื่อไหร่ผมก็เลิก
เสร็จแล้วอ่ะ เล็มไป เร็ว
เป็นวรรคจังหวะจะคนเออให้มัน
เอา ครับ ผมว่าผิดนะนี่ผมต้องขอโทษ
คน คนคนฟังให้มันได้
ครับ
ได้ฟังเข้าใจว่าเออเขาพูดอะไรกัน
ครับ จะได้สาระเนาะ
เออถ้าที่หายดีนะ
ครับ
แกต้องพูดภาษาโคราชดา
แกจงพูดภาษา
เออ ภาษาโคราช
บางทีบางทีมันตกไง
อันนี้อันนี้แต่ภาษาโคราชเขาเรียกว่าอย่างนี้เด้อเออภาษากลางเรียกว่าอย่างนี้อะไรอย่างนี้น่ะ
ครับ อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนดนตรีใหม่ได้ไหมครับ
เออ
ผมชอบแบบนี้
เอาอย่างนี้น้องเอ๋ยน้องนางแก้มตุยน้องเป่าคลุยพี่เองก็เป่าแตรแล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 พี่บอกว่ามันแท้
เอา พี่
เห็นไหม
แท้น้องเป่าแตรพี่เองก็เป่าคลุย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 
ไม่ฟังเลยเนี่ย ลูกค้าก็จะติติงหน่อยนายแบบก็จะติติงหน่อย
ไอ เห็นน้ำหมูไหมน้ำหมูดังเพราะอะไร
ครับ
น้ำหมูนี่พงเทพกระโดนชำนาญนี่ไปสิทธิ์สอยห้อยตามคาราบาวมาตั้งกี่ปีไม่ดังอ่ะ
ครับ
พอมาเป็นตัวของตัวเองคือเป็นเพลงโคราชนี่ดังเลยเห็นไหม
ครับ ใช่ครับใช่อันนี้จริง
น้ำหมูดังเพราะอะไรเพราะว่าพูดโคราชเล่นคอนเสิร์ตไปพูดโคราชไปคนรู้จักภาษาโคราชมากขึ้นเพราะน้ำหมู
พูดโคราชใช่ แต่ตาอ้อนเขาไม่อยากดังเลยทำไงครับเนี่ย
พงเทพ
ดังครับไอ้คนไอ้คนกระทูกยกกระทอมนะปลูกหอมนะกระเทียมนะเป็นเสามันต้องเตรียมนะลูกฟัดฮัดกระไทยนะไก่เป็ดไก่ไก่ก็ยังตอดในกระทะ
เขาไม่อยากดัง เขากลัวดังไงครับ
มีใจศรัทธาก็ให้ทำสังฆทาน
ถ้าทำเป็นตัวของตัวเองเดี๋ยวจะดังใช่ไหมอาจารย์นนท์
ถวายของหวานแตงไทยนำกะทินะอย่าได้ขี้ทีนะก็เงินนะก็ทอง
เอาอาจารย์นนท์เอา
เป็นเดือนทิพสองพาน้องลอยกระทงน้ำพริกปลาผงจิ้มพักกระถินหาอยู่หากิน
เอา เป็นคลิปที่ฮามากเลยครับคลิปนี้ต้องขอประทานโทษนายแบบนะครับวันนี้นายแบบให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ
เอาตามแบบแล้วเราดูตามแบบ
แบบอ่าดูตามแบบนะ
ถ้าไม่เหมือนตามแบบเราไม่ทำเราเอาตามแบบ
อันนี้เอาเป็นทางการแล้วนะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ
ห้ามนอกเรื่องนะ
ไม่นอกไม่นอกไม่นอก
ห้ามนอกเรื่องนะ
ครับไม่นอกเอาตามแบบ
เดี๋ยวนายแบบเขาจะยั่วขึ้นมาแล้ว
เขายั่วมาตั้งแต่ขึ้นมาตัดแล้ว
เดี๋ยว ยั่วแล้ว
กูยั่วตั้งนานแล้วตั้งแต่กูเห็น
ยั่วตั้งแต่เห็นคลิปแล้ว
เห็นคลิปแล้ว
เห็นคลิปแล้วโอ้โหมึนตึ๊บเลยนะ
อ่าแล้วกูมาวันนี้กูไม่คิดว่ากูจะมาเจอไอ้สองคนนี้
แล้วก็มาเจออีก
<laughs> กูไม่คิดเลยนะว่ากูจะต้องมาเจอไอ้สองคนนี้
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ติเพื่อก่อครับ
ติเพื่อก่อ
ครับดูนะครับ
ยอเพื่อทำลายนะถ้ายอทำลายนะ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
ถ้าติมันจะได้ก่อใช่ไหมอาจารย์
ผมทำได้ผมทำให้ดูอย่างดีเลย
จริงๆแล้วก่อนี้ต้องเหมือนฉาบปูนก่อปูนไหมอาจารย์นนท์
ครับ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 
นี่
ดูวิธีทำนี่ดูถ่ายไปเลยคนมีหน้าที่ถ่าย
ครับ
ว่ามันเป็นทรง
บอกเขาด้วยดิบอกเขาด้วยดิ
ยังไม่กันนะนี่
มันไม่มีสาระอะไรเลยมีแต่น้ำมีแต่อะไรไป
อืมก็ไม่เป็นไรไม่บอกไม่แก้ เพราะเราถูกเขาตำหนิมาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อืมต้องทำให้ดี
เออ เราก็ต้องดูอย่างนี้แหละ
ข้างบนข้างบนทำไงข้างบน
ข้างบนต้องซอยแล้วก็ไล่นิดนึงตอนนอนตอนนอน
ต้องซอยนะต้องซอยอ่ะอยู่ไม่ได้พอใจมันรักเธอ ก็เธอสวยเธอจะมวย
กึบอย่างนี้กึบอย่างนี้
ยังไงครับตรงนี้
ปัตเตอร์เลียนวางลงอืม
ใช้กึบเลยนะ อ่ามา
จะแนะนำมีดโกนยี่ห้อหนึ่งเก่งมากดีมากยันหนึ่งเยี่ยมจุบพรีเมียมหนึ่งมีดโกนยินเลสลอนดอนบริต
กล่องสีส้ม
จากอเมริกากล่องสีส้มครับผม
เคลือบด้วยอะไรครับอาจารย์นนท์
เคลือบด้วย พรีเมียม
พรีเมียมอย่างดีเลยนะครับผม
อย่างที่ไม่ขึ้นสนิมแล้วก็ราคากันเองร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาทครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดู
แล้วแบรนด์ของยิเลต หาซื้อได้ที่ไหนครับอาจารย์นนท์
ฮะ
หาซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยทุกจังหวัดครับผม
แล้วก็มีไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผมแวะมาดูได้เลยนะครับผมมีไลน์สั่งซื้อได้เลยนะครับผม
ดูนะครับเวลากันเราก็วัด
เวลากันนะครับ
วัดจากคิ้วขึ้นมามุมหน้าผาก แล้วเราก็กันถ้าจะกัน
กันนี้โม้ไม่ได้นะกันเนี้ย
เป็นตัวเอสครับดูอย่างเดียวให้ดูอย่างเดียว
ครับ
มือต้องเบา
ครับ
โค้งตามเป็นตัวเอสคำว่าตัวเอสยังไงเอสใหญ่เอสน้อยก็ได้หมดแหละครับ
ครับ
ดูครับดูลากเบาๆ ดึงจอนให้สวยๆโค้งตามใบหู
ให้ดูชัดๆเลยนะครับ
ให้ดูชัดๆเลย
ให้ดูชัดๆเลย
เบาๆนะลากเบาๆอย่างนี้
เบาๆลากเบาๆตัดเหลี่ยมตรงนี้อ่าตัด
ฝั่งนี้จะจะยากที่สุดตรงนี้ ตรงนี้จะยากที่สุดทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้
ครับ ตรงนี้ทำไม่เคลียร์นะบางทีคนไม่เข้าใจครับ
ลากเบาๆไม่เข้าใจต้องวางอย่างนี้ก่อน
อ่าต้องวางอย่างนี้ก่อนนะครับต้องวางอย่างนี้ก่อน
พอพอพอได้เส้นกึกแล้วเราก็เอาปลายมีดเขี่ยตามเส้น
อ่าอ่าโอเคอย่างเงี้ยเข้าใจ
แล้วเราดูตามดูฝั่งซ้าย เช่นเดียวกัน
อ่าดูด้านนี้นะครับดูด้านนี้
ให้ ฝั่งนู้นอย่างไรฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
วัดก่อนคิ้วมัน
เว้นแต่คนตาเอียงนะ
ครับ
เว้นแต่คนตาเอียงเว้นแต่คนหูเอียงหัวเอียง
ครับ ครับ
ครับถ้าไม่งั้นจะไม่เท่ากันนะ
โค้ง เป็นรูปตัว L รูปตัว S ถ้าตัว
อ่า
L เป็นเหลี่ยม
ไม่ได้ฝั่งโน้นเป็นตัว S ฝั่งนี้เป็นตัว L ทำไงอาจารย์นนท์
เราก็กลับมาแก้ไขได้
กับแก้ไขบ้านอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่ใช่แขกกลับนะเราเดินกลับมา
พอเดินกลับมาแล้วมาแก้ไข
ครับผม
แขกก็จะคิดในใจแล้วตอนนี้หลับตาแล้วก็บอกอืม
อืมดูความสัมผัสดูระบบดูระบบสัมผัส
อย่านะอย่า
ตรงนี้โค้งตามหูเนี่ยใช้ปลายมีดแจ๊ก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 หน่อยหนึ่งแล้วยกศอกขึ้นนิดนึงยกอย่างนี้
อ่าโค้งตามหูเลย ครับ
แล้วแขกที่โดนสัมผัสอ่ะจะนิ่ม
นิ่มมากเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเราว่านิ่มคนเดียวเราต้องถามแขกด้วย
แขกต้องนิ่มด้วยนะครับ
คือเขาจะ
ไม่ใช่นิ่มแต่เรา
ถ้าเราไปกันให้เขามีแผลบาดแผลมากเขาก็จะดุ
เขาจะดุอะไรเขาไม่พอใจแล้วทีหลังเขาจะไม่มาตัดกับเรา
ตัดตัดไม่เข้าสเปค พูดมากเขาก็ยังดุว่าเราพูดมาก
อ่ะ
คนนี้แขกไม่ใช่ธรรมดา
เราพูดมากจริงๆไหมครับถามจริง
จริง
เราเป็นคนพูดมากหรือเปล่า
ครับพูดมาก
ถ้าจะให้ขึ้นเวทีพูดพูดได้ไหมครับ
ได้
ถ้าอย่าไม่โจมตีคนอื่นได้ไหม
ได้
พูด
เพราะ
พูดใครก็พูดได้ แต่ว่าพูด
ครับ
อ่าฟังฟังฟัง
แล้วมันมีคนฟังไหม
พูดแล้วไปพูดไปโจมตีคนอื่นเนี่ย
ไม่พูดแล้วมีคนฟังท่านไหม
ใช่ ท่านพูดแล้วคนจะฟังท่านไหมล่ะ
พูดแล้วต้องให้เขาฟังเองนะ
ใช่
ผมทำ YouTube มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งหมามาดูผมก็ไม่มากมีตัวเดียวไอ้หลงครับ
ครับ หมาผมมีไม่มาก
ผมมีหมาตัวเดียว
ครับเรื่องจริงครับ
ครับ
ครับเรื่องจริง
ผมทำมาสองปีแล้วนะครับ YouTube นี่แต่ว่าที่เขาติเนี่ยผมไม่ได้เครียดเขาหรอกแต่ก่อติเพื่อก่อ
ครับสองปีแล้วนะครับ โกรธไหมครับถามจริง
ไม่โกรธไม่โกรธ
โกรธไหมเครียดไหมครับ
ไม่โกรธไม่เครียด ไม่เครียด
ไม่เครียด
ครับ
ถ้าไม่งั้นกันไม่ได้นะเนี่ย
ถือว่าดี ฮะ
ไม่งั้นกันไม่ได้นะถ้าโกรธถ้าเครียดอ่ะ
ไม่ได้ต้องทำให้เขาดี
ไม่ได้นะนี่มือละเอียดมากเลยครับนี่การกันละเอียดมากเราค่อยๆทำ
เราต้องค่อยๆทำค่อยๆทำครับ ตีเพื่อก่อเขาเรียกตีเพื่อก่อ
ค่อยๆทำ ติเพื่อก่อ
ครับ
ยอเพื่อทำลาย